บ่มีลูกผู้ใดสิเลี้ยง บ่ต้องไปคิดยากเลยค่ะ อยู่เมืองนอก เขามีระบบของเขา สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับปานฟินแลนด์จ้ามื้อนี้ มื้อนี้ ดอกไม้งามบ่พี่น้อง เป็นดอกแล้วค่ะตัวนี้ บานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับปานฟินแลนด์ค่ะมื้อนี้อากาศเริ่มบ่ค่อยร้อนแล้วเนาะค่ะเนาะ เลยออกมาข้างนอกค่ะพาพ่อใหญ่ออกมาออกกำลังกายนิดหน่อยค่ะ อากาศดีค่ะ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ เลาออกมาสูดอากาศ มื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้องพาพ่อใหญ่เลาออกมาออกกำลังกายนิดหน่อย ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายลุกยืนลุกนั่งค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะ มีคนเพิ่นว่าบ่เอาลูกบ่ย้านผัวป๋าติว่าซั้น ลูกมันบ่แม่นประเด็นที่แบบที่สิว่าเขาสิป๋าเขาสิบ่ป๋าเดะพี่น้อง แม่นบ่ ลางคนมีลูกเป็นสิบป๋ากันก็มีเลิกกันก็มีจ้ะ อันนี้แล้วแต่บุคคลเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ขอขอบคุณผู้ใดที่เพิ่นสิเป็นห่วงเนาะค่ะ อันนี้คือปานกับแฟนได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วค่ะ คือว่า ปานกับแฟนบ่มีลูกเนาะค่ะ คือว่ามัน มันบ่แม่นสิเสกเข้าท้องได้ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ <laughs> อันนี้ก็เว้าเล่นเว้าหัวกันเนาะค่ะเนาะ ก็คือ มันบ่แม่นจุดประสงค์ มันบ่แม่น การมีลูกมันบ่แม่นการสิ่งที่เติมเต็มที่สมบูรณ์ก็ว่าได้เนาะ บางคนเนาะค่ะ มันบ่มีก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ ก็ตามนั้นล่ะค่ะ อายุหลายแล้ว มันบ่มีแล้วค่ะ แต่กี้ก็อยากได้กันอยู่ มันบ่มีก็คือบ่มีเนาะค่ะ ก็มีความสุขอยู่แบบนี้ ดูแลสามีไปค่ะ สามีเลาก็บ่ได้แม่นสำบายแข็งแรงเนาะค่ะ เราก็ดูแลกันไปตอนนี้ช่วงของชีวิต มันมีบ่ได้ก็มีบ่ได้เนาะ อันนี้ก็เว้าแค่นี้ล่ะค่ะ บ่เว้าแนวอื่นหลายมันบ่ดี <laughs> เนาะค่ะ แนวเราบ่มีก็บ่มี เฒ่าไปผู้ใดสิเลี้ยงก็นั่นล่ะ เข้าบ้านพักคนชราก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่มีคนเลี้ยงก็เข้าบ้านพักคนชราค่ะ เมืองนอกมีลูก ลูกก็บ่ได้มาเลี้ยงดอกค่ะพี่น้องขา พ่อแม่เฒ่าก็นั่นล่ะ ก็ย้ายเจ้าของเข้าไปบ้านพักคนชรา ถ้าผู้ใดดูแลได้ก็ดูแล ส่วนมากเขาก็บ่ได้เลี้ยงกันดอกค่ะ จั่งแฟนของปานจั่งซี้ล่ะ ถ้าบ่มีคนเบิ่งเลาก็ต้องเข้าไปสถานสงเคราะห์ที่เขาดูแลคนพิการ แม่นบ่ อันนี้คือ เมียดูแลได้ก็เลยดูแลค่ะ ดูแลนี่ก็บ่แม่นดูแลฟรีเดะพี่น้อง รัฐบาลเขาก็ช่วยเหลือ ในส่วนนี้คือว่าช่วยเหลือเมีย ก็คือ ก็คล้ายคล้ายกับว่าเมียทำงานดูแลผัวนั่นล่ะค่ะ ถ้าบ่ดูแลก็เข้าสถานดูแลคนพิการก็ว่าไป ก็คนที่ทำงานเขาก็ดูแลไปเขาก็ได้เงินเดือน แต่ว่าเราได้เงินเดือนน้อยกว่าเขาเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ ก็มาเว้าให้ฟัง นิดนิดหน่อยหน่อยมาจ่ม มาจ่มให้ฟังเนาะค่ะ อากาศดีแรงพี่น้องค่ะ ก็นั่นล่ะ บ่มี บ่มีลูกมันก็บ่ได้แม่นเป็นปัญหาของชีวิตแม่นบ่ค่ะพี่น้องขา เราก็อยู่กันสองตายายดูแลกันไปเบิ่งกันบ่ได้แล้วก็นั่นล่ะ ก็เข้าสถานคนชราก็ว่ากันไปให้เขาดูแลก็ว่ากันไปแหละเนาะ เมืองนอก เขาบ่ได้มาดูแลพ่อแม่คือ คือบ้านเราเนาะค่ะ เขามีระบบของเขา ระบบรัฐบาลเขาจัดการของเขาเอง เรียบร้อย เราบ่ต้องไปยากไปหยัง บ่ต้องไปคิดว่าบ่มีลูกผู้ใดสิเลี้ยง บ่ต้องไปคิดในส่วนนี้เลยค่ะ แม่นบ่ บ้านเราก็แม่นอยู่บ้านเราระบบ ระบบแบบนี้มันยังบ่ทันสมบูรณ์แบบคือบ้านเพิ่น บ้านเพิ่นมันคือว่ามันสมบูรณ์แบบแล้วค่ะ ระบบเกี่ยวกับการดูแลคนพิการ คนป่วย คนชรา คือบ้านเพิ่นสมบูรณ์แบบอะ รัฐบาลเขาดูแลแบบสมบูรณ์แบบแล้ว จั่งบ้านเรามันยังบ่ทันสมบูรณ์แบบเนาะค่ะ เราก็ต้องนั่นล่ะ ก็ลูกเต้าดูแลพ่อแม่ไป แม่นบ่ อยู่นี่เขาบ่มีเด้อค่ะ ลูกเต้าดูแลพ่อแม่ ก็มีอยู่บางคน ถ้าดูแลนี่ก็คือก็ต้องยื่นเรื่อง เขาก็บ่ได้ดูแลฟรีเดะค่ะ ก็ยื่นเรื่องว่าดูแล พ่อแม่ที่แก่เขาก็สิได้เงินในส่วนตรงนั้น เพราะว่าทุกคนคือต้องทำงานค่ะอยู่นี่ บ่แม่นผู้ใดอยู่ฟรีฟรีดอกค่ะ ทำงาน ทำงาน ถ้าบ่ทำงานก็บ่มีเงิน แม่นบ่ รัฐบาลเขาก็ช่วยเหลือ ตกงานเขาก็บ่ได้ช่วยเหลือตลอดเดะล่ะค่ะ เขาก็ต้องหางานให้เราเฮ็ดคือเก่า ทุกคนอยู่นี่เฮ็ดงาน เฮ็ดงานมันมีความสุขค่ะ อยู่นี่ แม่นบ่ อันนี้ปานนี่ก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงานหยัง ดูแลผัว <laughs> ดูแลสามี เพราะว่าเราไปเฮ็ดงานข้างนอกบ่ได้ เราทำเรื่องตรงนี้ ดูแลเลาไป แม่นบ่ เพราะว่า เขาก็สิมีเรตนั่นล่ะค่ะ มีว่าดูแลจักเปอร์เซ็นต์ได้เงินเท่าใด เท่าใด เท่าใดนั่นล่ะ ต่อเดือน ก็บ่แม่นว่าอยู่ซื่อซื่อเด้อค่ะ ดูแลสามีทำงานให้รัฐบาลคือกันค่ะ ก็คล้ายคล้ายกับคนที่เพิ่นทำงานดูแลคนป่วยนั่นล่ะค่ะ อยู่ดู เว้าผิดค่ะ บ่แม่นดูแลคนป่วย ดูแลคน ก็ว่าคนป่วยก็มี ก็คนเฒ่าคนหยังอะเนาะค่ะ นั่นล่ะ แต่ว่าถ้าเราเข้าไปดูแลแบบนั้นโดยตรง เราก็ต้องเรียนให้มันจบ แล้วก็ไปดูแลในส่วนตรงนั้นค่ะ จั่งปานนี่ก็เรียนมาแล้ว เรียนทางด้านอาหาร เรียนจบแล้วค่ะ แต่ก็บ่ได้เฮ็ดงาน ก็แฟนมา บ่มาสำ แฟนเลามาป่วย เลามาล้ม ก็เลยต้องได้ดูแลเลาไป ถ้าเลาแข็งแรงกลับมาก็จั่งค่อยไปหางานเฮ็ดของเจ้าของเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่า บ่มีลูกผู้ใดสิเลี้ยง บ่ต้องไปคิดยากเลยค่ะ อยู่เมืองนอก เขามีระบบของเขา จัดการสมบูรณ์แบบเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักก็กดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวปานกับแฟนแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ